ว้าวว้าวว้าวโอ้ เอาเรื่อง <laughs> โอ้ เต็ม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  นี่ดีกว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวน์ฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ วันนี้ต้องพามาชมชุดยุโรปเลือดสูงครับนะฮะยุโรปเลือดสูง ตอนนี้จะมีสีแดงกับสีดำนะครับนะฮะเพศผู้นะครับ วัวชุดนี้นะครับนะฮะ เป็นชุดที่เกิดในไทยนะครับนะฮะผ่านอุณหภูมิร้อนฝนหนาวมาแล้วนะครับ สุขภาพแข็งแรงดีครับนะฮะแล้วก็ผ่านเรื่องของโรคประจำถิ่นมาแล้วครับนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยุคของLSD หรือว่าปากเท้าเปื่อยนะครับชุดนี้ อยู่แล้วก็สามารถที่จะ ทำงานนะครับในอนาคตต้องว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับเยี่ยมมากๆเลยนะฮะสนใจปรึกษานะครับติดต่อที่ 0915215332 นะครับ 0915215332 นะครับนะหรือช่องทางแชทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปกันเลยครับนะฮะมาเลยตัวแรกนะครับนะฮะสุดหล่อตัวนี้เมื่อกี้ครับเบอร์66นะที่เมื่อกี้เฉิดฉายตั้งแต่รอบแรกนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะฮะเบอร์16ตัวนี้นะครับนะฮะ อายุไซส์นะครับนะฮะประมาณสัก13เดือนนะครับ13-14 เดือนนะครับเป็นวัวที่น่าจะประมาณสักสงกรานต์นี้นะครับนะฮะก็น่าจะใช้งานนะครับใช้งานได้เลยนะครับเบอร์66ตัวนี้นะครับก็เป็นวัวตัวนึงที่ค่อนข้างจะสูงยาวนะครับนะฮะมีความเป็นยุโรปสูงมากใบหน้าดีนะครับนะแล้วก็มากันต่อเลยนี่ ตัวนี้เบอร์67นะครับนี่ตัวกลางนะตัวกลางโอ้เอาอย่าเพิ่งตัวกลางดีกว่านี่ดีกว่าอันนี้ของดีนี่ของดีตัวนี้ของดีแนะนำตัวนี้แนะนำนี่ เบอร์36เมื่อกี้66อันนี้36นะครับแม่เป็นชาเบนะครับนะฮะพ่อเป็น Shorthorn นะครับตัวนี้ไซส์ประมาณสักขวบครึ่งนะครับไปปุ๊บเนี่ยตัวอัณฑะเนี่ยพร้อมใช้งานนะเป็นวัวตัวหนึ่งเลยที่แนะนำนะครับอยากจะเพิ่มนะฮะตรงส่วนของ body นะครับแนวสันหลังที่ใหญ่ๆกว้างๆนะครับตัวนี้ตำเชื่อเลยครับนะเบอร์36ตัวนี้สามารถ ไป ทำให้ฝูงลูกวัวของท่านนะฮะ มีพลังนะครับนะฮะเรื่องของสะโพกใหญ่ๆผายๆได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเบอร์36นะฮะแล้วก็มานี่เลยตัวครีมครีมตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ก็ไซส์ขวบครึ่งนะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะครับแม่เป็นชาเบพ่อเป็น Shorthorn นะครับก็สังเกตเลยครับนะเรื่องของอัตราซากดีแน่นอนครับนะฮะหนังจะไม่หนามากนะครับกระดูกจะแบบไม่ได้แบบปูนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไปตอบโจทย์นะครับมากๆเลยสำหรับ ความเป็นวัวที่ต้องการนะครับอัตราแลกเนื้อกับไซส์ประมาณสักขวบครึ่งนะครับนะฮะหรือว่าตัวนี้ประมาณตั้งตี20 เดือนนะครับตีมาสัก20 เดือนนะครับออกมาเนี่ยนะไม่ต้องรอเวลาเลยแล้วความเป็นยุโรปสูงมากสังเกตตรงสะดือได้เลย นะครับระบบสืบพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นลูกอัณฑะนะฮะก็2ใบเต็มนะครับต้องคัดไว้ให้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวสบายๆนี่เลยตัวนี้ นี่เป็นไง ครีมตัวนี้รับรองเลย ทันการอะทันการใช้เลยอะนะครับทันการใช้มากๆแล้วเดี๋ยวมาต่อครับตัวข้างหลังนั่นเบอร์67นะเดี๋ยวตั้มพาไปดูนี่ ตัวข้างหลังนะตัวนี้นี่67เห็นไหมอึดๆกันแล้วนะอึดๆกันแล้วนะใครอยากจะได้แบบว่า ทันการใช้เหตุการณ์นี่ตัวนี้เบอร์67นะครับนะฮะ ไซส์อายุประมาณสัก 14-15 เดือนนะครับตัวนี้สีค่อนข้างจะมืดหน่อยนะเพราะว่าตัวเขาแดงแดงมากนะครับนะฮะแล้วก็ย้อนแสงนิดๆนะครับถ้ามาดูแนว pattern หลังก็จะเห็นเลยครับนะอย่างที่ตั้มบอกครับนะฮะนี่2ตัวนี้เป็น2ตัวที่น่าใช้แล้วก็อายุนะครับไปปุ๊บเนี่ยต้องว่ามันทัดแน่เลยเนี่ยไอ้คู่นี้นะครับนะฮะนะครับไอ้คู่นี้เลยนะครับตัวนู้นเบอร์36นะครับนะตัวนี้วัวครีมจริงๆมีเบอร์นะแต่พอดีมันอยู่ในเบอร์อยู่ในหูนะครับนะฮะแล้วก็นี่เบอร์66ที่ตั้มบอกว่าอยากได้วัวแดงที่สวยๆนะครับนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับยุโรปแดงที่สวยเบอร์66แล้วก็67คู่นี้มาสูสีเลยแล้วก็มากันต่อนี่ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งครับค่อนข้างจะลึกหน่อยนะตัวนี้เบอร์72นะครับเบอร์72ค่อนข้างจะเป็นดาวรุ่งที่ค่อนข้างจะมาแรงหน่อยไซส์อายุก็ประมาณสัก13 เดือน14 เดือนครับนะฮะ13 เดือน14 เดือนนี่ตัวนี้ เป็นดาวรุ่งเลยนะเนื่องจากว่าลูกอัณฑะนะครับออกมาสวยงามมากนะครับองศาลึงงามงามนะแล้วก็ลึกอีกนะครับตัวนี้เนี่ยทำว่าปั้นลูกได้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับนะฮะนี่นะตัวนู้นนะเนี่ยแต่อายุยังน้อยอยู่อ่ะแล้วมากันต่อเลยนี่ครับตัวนี้นะครับนี่เบอร์74ตัวนี้ต้องรอเวลาหน่อยนะรอเวลาเพื่อที่จะแสดง ความเป็นคุณพ่อในอนาคตเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่นะครับอายุไซส์ประมาณสัก1 ขวบครับ เนี่ย1 ขวบตัวนี้ออกเป็นแนวแบบว่า เขาเรียกอะไรเป็นยุโรปไปแบบ แทบจะเต็มขั้นนะเพราะว่าเนื่องจากปลายหางเขานะครับนะฮะมีผู้หางเป็นสีขาวๆออกมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับนั่นเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ผู้หางสีขาวออกมานะครับแม่พวกชุดนี้นะครับเป็นแม่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นแม่นำเข้าจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วก็เป็นแม่ชุดเหล่าที่ เดินทางมาพร้อมกันนะครับทางเรือทั้งหมดเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้1 ขวบตัวนี้ค่อนข้างจะสูงหน่อยตัวนี้เบอร์2นะเดี๋ยวตั้มพาไปดูเบอร์2ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะขวบเดียวเอง นี่ขวบเดียว ไข่เคยสวยมากตัวนี้ขวบเดียวนี่ เป็นไงนี่1 ขวบรหัสตัวเบอร์2นะครับนะฮะ ตัวนี้เป็น ใช่ตัวนี้ก็แม่นำเข้านะครับตัวนี้แม่นำเข้าโพ่งๆเลยนะครับแม่นำเข้าต่างประเทศแบบโท่งๆเลยนะฮะเป็นวัวที่ยาวนะครับนะฮะชุดนี้ตั้มผลิตมาเพื่อให้สันในนะครับนะฮะหน้าตัดมันกว้างนะครับนะฮะถ้าหน้าตัดมันกว้างแล้วมันติดเป็น genetic นะครับไปสู่ลูกของเขาได้ด้วยเนี่ยแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่ ตั้มเดินทางมาทางด้านอุตสาหกรรมโคเนื้อได้ให้อะไรเงินเป่าตุงกันเลยนะครับถ้ามีสันในที่มีหน้าตัดกว้างๆใครที่ไหนลงเชือดก็อยากได้นะครับใครก็อยากได้แล้วเพราะฉะนั้น genetic พวกนี้จะติดไปกับตัวเขาด้วยแล้วก็ส่งต่อไปสู่ ลูกสู่หลานเขาอีกนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนที่สำคัญมากที่จะเอาไว้ใช้นะครับตัวนี้นะไปเดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นต่อนี่เป็นเพียงชุด วัวโพนะครับ Shorthorn นะครับนะฮะตัวนี้พ่อเป็นเจ้าน้ำขึ้นหมดเลยนะครับเป็นวัวโพทั้งนั้นนะครับ คุณปอโมดบอกว่าพันธุ์อะไรครับเป็นยุโรปครับนะฮะเป็นยุโรปครับต้องใช้เป็นคำว่ายุโรปไปเลยครับนะฮะทำงานง่ายดีครับนะฮะคำว่ายุโรปไปเลยครับนะฮะบางทีเรามีการ คุยเรื่องสายพันธุ์ว่าพี่ตั้มครับเลี้ยงสายพันธุ์อะไรดีที่สุดครับโอ้โหตั้มบอกเลยครับว่าคุณมีตลาดตรงไหนครับนะฮะเลี้ยงตรงนั้นครับ จบง่ายเลยพอๆกับสายพันธุ์ครับพี่ตั้มครับเลี้ยงสายพันธุ์อะไรครับก็เหมือนกันครับนะฮะก็ ถ้าคุณมีตลาดแบบไหนคุณเลี้ยงแบบนั้นครับอ่ะไปกันต่อ ตัวนี้นะครับนะฮะเป็นแองกัสนะครับไซส์อายุ1 ขวบ ไม่ใช่ขวบสิ6 7ตัวนี้ประมาณสัก 14-15 เดือนเห็นไหม เป็นแองกัสเลือดที่สูงขึ้นมานะครับสูงมากนะฮะ สายเลือดยิ่งสูงตัวยิ่งไม่สูงนะจำไว้เลยนะสายเลือดยิ่งสูงตัวยิ่งไม่สูง นะครับนะฮะเพราะนั้นไอ้เจ้าเบอร์ตัวนี้เบอร์45ตัวนี้นะครับนะฮะอายุ15 เดือนนะครับแต่ความหนานี่ต้องบอกเลยว่าให้ยืนหนึ่งเลยนะครับความอ้วนความแบบว่ามัดกล้ามเนื้อนี่มันโอ้โหมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดูยืน นี่เบอร์45นะอ่ะแล้วใครอยากได้แบบบ้านแนวแบบพรีเมียมแทรกมันหน่อยก็นี่เลยเบอร์14นะครับตัวนี้ไซส์ประมาณ1 ขวบนะครับนะฮะพ่อเป็นวากิว พ่อเป็นวากิวดำนะครับพ่อเป็นวากิวดำมีเหมือนกันนะจ๊ะนะครับมีเหมือนกันนะจ๊ะนะนี่เลยนะฮะอายุ1 ขวบครับแต่วากิวของตั้มจะตัวสูงหน่อยนะครับนี่ก็เหมือนกันนี่เบอร์7อายุไซส์1 ขวบเหมือนกันนะครับก็จะสูงหน่อยแล้วก็หนาหน่อยนะครับนะฮะตั้มพัฒนาขึ้นมาจากพวกชุดแองกัสนะครับนะฮะพัฒนาขึ้นมาจากแองกัสนะครับจนกระทั่งมากลายเป็น วากิวตั้งแต่วากิวเรียบร้อยส่วน ถ้าใครติดตามเพจลุงเชาวน์ฟาร์มจะรู้ว่าตั้มจะใช้เลือดร้อยในการทำงานเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ตามจะเป็น Shorthorn เป็นวากิวเป็นบราห์มันนะครับนะฮะเป็นเฮียฟอร์ดเป็นชาโลเล่ตั้มใช้เลือดร้อยทั้งนั้นในการปรับนะครับนะฮะทำงานเพราะฉะนั้นมันคือเรียกอะไร genetic ที่สายแข็งที่สุดนะครับแข็งที่สุดไม่ใช่พันธุ์สังเคราะห์นะมันเป็นสายที่แข็งที่สุดนะครับในการทำงาน breed ออกมามันก็จะได้เรื่องของความนิ่งนะครับนะฮะออกมาจำเพาะในแต่ละสายพันธุ์เลยเพราะฉะนั้นพวกพันธุ์สังเคราะห์ตั้มจะไม่ค่อยได้ใช้เลยไม่ได้แทบไม่ได้แตะเลยต้องมาใช้แต่แบบว่าเลือดร้อยยืน main เลยครับนะฮะยืน main เลยเขาเรียกมันจะไม่ส่ายนะครับเรื่องของการ breed ในพันธุกรรมเรา เลี้ยงวัวมา50กว่าปีอะแล้วตัวอย่างเรามันเยอะเราก็จะเห็นเลยอะไรมันนิ่งอะไรไม่นิ่งนะเพราะนั้นอะไรที่เราใช้แล้วมันนิ่งก็จะใช้เพราะนั้นไอตัวน้ำเชื้อเลือดร้อยเนี่ยที่เราใช้เนี่ยมันตอบโจทย์มากๆอ่ะเนี่ยดูสิเนี่ยมายืนกันนี่1 ขวบนะนี่ใส่วากิวไปแล้วนะเนี่ยตัวนี้นะครับมีใส่เลือดวากิวนะครับตัวนู้นนะครับนะฮะเป็น gen เดียวกันแต่ตัวนั้นต้องใส่อายุ15 เดือนนะครับใส่แองกัสเข้าไป นะครับราคาแรงไหมคุณปราโมทชอบตัวไหนครับแจ้งตั้มได้เลยนะครับนะฮะทัก inbox หรือตั้มทักไปก็ได้นะไม่ใช่ปัญหาตอนตั้มทัก message เมสอะไร Messenger เป็นแล้วนะ ทักไปแล้วนะแต่ก่อนทักไม่เป็นโอ้โหเป็น10 ปีไม่เคยใช้เลยว่า Messenger เวลา ทักย้อนกลับไปทักยังไงปะโถอ่ะตัวนี้เบอร์1ตัวนี้เบอร์14นะครับตัวนี้เบอร์14นะฮะแล้วก็ ตัวนี้เบอร์7นะครับเบอร์7นะครับตัวนี้เบอร์7นะฮะรู้สึกว่าตั้มจะมีอยู่2ตัวนะครับนะฮะในสายเลือดวากิวอ๋อมีตัวนึงนอนอยู่นี่ อ่ะนี่ตัวนี้เบอร์10โอ้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นสายเลือดแองกัสนะครับแองกัสตั้มก็ใช้แองกัสเลือดร้อยนะก็จะมีแองกัสดำกับแองกัสแดงนะครับนะฮะแต่ในฝูงนี้จะเป็นแองกัสแดงทั้งหมดเลยนะครับที่ใช้นะฮะก็จะมี เป็นแองกัสอยู่อีก3ตัวนะครับมีดำออกมาสีดำออกมาสีแดง2ตัวสีแดงแองกัสมีทั้งหมด แองกัสเลือดสูงมีทั้งหมด3ตัวนะครับมีพ่อพันธุ์ทั้งหมด3ตัวนะครับแล้วก็ เป็นสีดำนะครับที่เป็นแองกัสมีทั้งหมด2ตัวนะครับนะฮะในนี้2ตัวนะแล้วก็มีไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งหรือว่าประมาณสัก15 เดือนนะครับแล้วก็จะมีเป็นวากิวเลือดสูงนะครับนะฮะมีอยู่2ตัวนะครับมีอยู่2ตัวเป็นวากิวดำนะครับ2ตัวเพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่าอยากจะเล่นนะครับนะฮะในสายยุโรปหรือว่า Prime Grade นะครับหรือพรีเมียมนั่นเองนะฮะก็สามารถนะครับนะฮะที่จะใช้เลือดสูงสวัสดีครับคุณเบนซ์นะฮะใช้เลือดสูงเหล่านี้นะฮะเอาไป ทำงานในฝูงของท่านได้นะครับนะฮะลองดูนะว่าของตั้มเนี่ยชุดนี้ตั้มผลิตมาปีนี้เข้าสู่ปีที่9นะครับปีที่9แม่พันธุ์เนี่ยเป็นแม่พันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศที่นะครับนะฮะ ผลิตเรื่องของ อัตราการผสมติดที่สูงนะครับนะฮะแล้วก็การอยู่รอดนะครับด้วยตัวเองและคลอดลูกง่ายเนี่ยสูงนะครับแล้วตั้งเอามาอยู่ในประเทศไทยนะครับปรับสภาพนะแล้วก็เนี่ยตั้มใช้ชุดนี้เป็นหลักเป็นเมนเลยนะครับเป็นเมนหลักเลยก็คือตั้มตั้งใจเลยที่จะทำให้วัวพวก ยุโรปเลือดสูงเนี่ยนะครับอยู่ในไทยให้ได้แล้วชุดนี้มันผ่านร้อนผ่าน หนาวนะครับผ่านฝนมาแล้วฝนนี่เป็นช่วงที่น่ากลัวที่สุดนะผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็โรคพื้นถิ่นนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น LSD หรือลัมปีนะครับปากทับเปื่อยชุดนี้ไม่เคยมีเลยสบายมากนะครับสบายมากๆนะของเราแน่นอนครับเรื่องของเชื้อแท้งหรือว่าโรคติดต่อนะครับนะฮะอีกหนึ่งโรคที่น่ากลัวมากๆเราเป็นวัวที่พื้นที่ปิดนะครับนะฮะไม่ไปมั่วสุมนะครับไม่ไปปนเปื้อนนะครับในจำนวนโคที่เยอะๆมาจากหลายๆถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นวัวที่ค่อนข้างจะพัชไรนะครับนะฮะบริสุทธิ์ 100% สำหรับโรคติดต่อที่เป็นโรคเชื้อแท้งนะเพราะว่าโรคติดต่อเรื่องของ บูซิโลซีสนะมันเป็นโรคที่สามารถ ติดต่อกันได้ด้วยเมือกนะครับนะฮะหรือว่าการเลียพื้นที่มีการฉี่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับในโอ้ดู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 โคตรโอ้โหขี้เกียจมากลงไปคุกมาโถ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะพูดคุยนะครับอย่าลืมนะโทรติดต่อได้นะครับหรือช่องทางแชทนะครับถ้าสะดวกโทรก็ 0915215332 นะครับช่องทางแชทก็ inbox เข้ามาได้นะหรือว่าสอบถามพูดคุยได้นะครับยินดีนะครับกับประสบการณ์50 กว่าปีที่ลุงเชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวช วันนี้ตั้มขอลาก่อนแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันพาไปไลฟ์ คอกใหม่ๆกันต่อนะจ๊ะไม่ซ้ำกันแน่นอนในแต่ละไลฟ์แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้สวัสดีครับ